เวทีอลังการมาก
แฟชั่นโชว์ในร่มผ้าที่ยาวที่สุด
เหยียบล้านทุกชุด
มิสเอิร์ธมาเจอมิสอ้วน
ผมรู้สึกว่าตัวเองหล่อและดูดีที่สุดตั้งแต่เกิดมาเลยครับ
เครื่องเพชรจาก Beauty Gem แล้วก็เสื้อจาก Finale นะคะ Wedding Studio ก็คือ 7 หลักบวกบวกบวก
นี่คือฟินาเล่ค่ะ
ถึงแล้ว
จะบอกว่า
อะไรคะ
หลุดมาในงานที่แบบอลังการงานสร้าง
ปังปุริเย่ฟินาเล่
ฟินาเล่เวดดิ้งสตูดิโอวันนี้เขาจัดงานยิ่งใหญ่อลังการมากเขาบอกว่านี่ตัวใช่ไหมเป็นงานแฟชั่นโชว์ชุดไทยในร่มผ้าที่เวทีนะยาวที่สุดเลย
และที่สำคัญนะคะงานนี้เป็นงานการกุศลค่ะคือรายได้เนี่ยเขามีการประมูลด้วยมีเหล่าดาราเซเลบริตี้เยอะแยะมากมายค่ะแล้วก็พระเอกก็มานางเอกก็มีนะคะ
มากสีน้อยสีมาหมด
ใช่ค่ะแล้วก็หลากสีก็มานะคะ
หลากสีก็มา
แล้วอิสระก็มีค่ะ
แล้วที่ขาดไม่ได้สามซอร้อหมุนก็ต้องมาด้วย
ใช่ตัวทำไมมายืนตรงนี้ล่ะเข้าไปข้างในสิ
เอาเหรอ
เดี๋ยวฉันว่าเดี๋ยวก่อนนะเกาะเข้าไปข้างในนะเข้าหลังเวทีไหมงานถนัดเลยอ่ะงานหลังเวที
ขโมยของกินใช่ไหมปุ้ย
ไปแอบดูพระเอกเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไปเลยลุยค่ะ
วันนี้นะคะนี่ค่ะมาเจอเขาเรียกว่าเด่นมากเด่นมาแต่ไกลเลยค่ะกระเดกแก๊งนี่ค่ะห้าสาวแสนสวย
สาวแสนสวย
ใช่
แล้วจะบอกให้นะคะทุกคนเนี่ยนะคะไม่ได้มาจากประเทศไทยค่ะ
ค่ะไหนคะ
ต้องให้แนะนำตัวสิคะ
ทีละคนเลยค่ะ
เชิญค่ะ
มิสแกรนด์สุราษฎร์ธานีค่ะ
มิสแกรนด์หัวตะเข้เข้เข้ค่ะ
อ๋อดิฉันเซอร์ซี่วองค่ะ
เซอร์ซี่วองน่ารักค่ะ
ฟรีดาคาโล from Mexico
โอ้ว้าวสวยงามค่ะค่ะ
อลิซาเบธเทเลอร์
นี่ล้วนแต่ Superstar หมดเลย
ใช่ค่ะโอ้โหวันนี้มาร่วมงานนะคะกับฟินาเล่ค่ะอยากให้พูดถึงฟินาเล่กับพี่ปลาและพี่เกหน่อยค่ะ
เปิดโหมดภาษาไทยก่อนได้ไหม
ภาษาไทยนิดนึงนะคะ
เป็นไงคะความรู้สึกที่มาร่วมงานในวันนี้ของพี่ปาฟินาเล่ค่ะ
ค่ะ
จัดงานได้ดีมากค่ะ มาแล้วประทับใจมากค่ะแสงสีเวทีอลังการมากค่ะ
ก็ครบรอบ 90 ปีนะคะคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและคณะออกแบบทีนี้คุณปลาเนี่ยเป็นศิษย์เก่าดีเด่นของสถาบันนี้ก็เป็นเพื่อนร่วมงานของชมรมเพลินไทยสมัยนิยมนะคะแล้วตัวเองก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งของคุณปลานะคะเราก็ประทับใจในผลงานของคุณปลาแล้วก็ เมื่อวันนี้เนี่ย สถาบันจะจัดงานและศิษย์เก่าจะ มาจัดแฟชั่นโชว์อลังการเนี่ยเราก็ต้องตามมาเชียร์กันหน่อยค่ะ
เป็นแฟนตัวจริง
คุณปลาเนี่ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งไม่เฉพาะในประเทศไทยนะคิดว่าทั่วโลกในชุด wedding นะคะไม่มีใครสู้อยู่แล้ว ถือว่าเมืองไทยอันนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก ก็ทุ่มเทให้สถาบันที่เรียนมา
ค่ะ
เนาะยินดีกับพี่ปาเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
สุดท้ายค่ะ
ต้อง
ถามก่อนว่าพูดภาษาไทยได้ไหมคะ
พูดได้แล้วค่ะเปลี่ยนโหมดแล้วเป็นหมดแล้วค่ะ มาเป็นแฟนคลับพี่ปาค่ะ เพราะว่ามีความหวังลึกๆค่ะว่าเผื่อพี่ปาจะเชิญเราไป
ว้าย
เราต้องอยู่ที่ความหวัง
ค่ะใช่ค่ะชีวิตนี้มันต้องมีความหวังนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูแฟชั่นโชว์ด้วยกันเนาะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
กระรอกน้อย
กระรอกน้อยของ
กระรอกน้อย
อ้าว
น้องสาวมาด้วยกัน
ใช่
เขาเรียกว่าเป็นแบบว่าไอดอลทั้งคู่
เสียงดีทั้งคู่
ใช่
ต้องบอกว่าไปที่ไหนนะคะ แก้วร้าวหมดค่ะ
ทำไมคนก็ปลาเหรอ วันนี้มา
ร่วมงาน
ฟินาเล่มาทำอะไร
วันนี้ลูกปลามาร้องเพลงค่ะแล้วก็
นึกว่ามาเดินแฟชั่นโชว์
เพราะว่าผอมลง
ชุด
ลูกปลาก็ร้องโอเปร่าค่ะ แต่ว่าลูกปลาก็ยังใส่ชุดไทย
คนต่อไปพ่อกระรอกน้อย
ครับผมวันนี้เนี่ยออฟก็ได้รับเกียรตินะครับผมจาก Finale Wedding Studio นะครับให้มาร้องเพลง แต่นาทีแรกที่พี่ปลาเนี่ยเขาเชิญออฟใช่ไหมครับบอกว่างานนี้เป็นงานแบบไทยๆนะแล้วออฟเนี่ยเหมาะกับความเป็นไทยมากเลยเลยจะให้มาร้องเพลงไทยๆหน่อยอย่างแบบพวกไทยเดิมเราดวงเดือนอะไรเงี้ยออฟก็รับเลยโอ้โหยินดีมากเลยพี่1 2 3 เพลงแล้วเพลงที่4เอาอะไรดีเสนอไป 3-4 เพลงไม่ผ่านเขาบอกขอบิยอนเซ่
ยองเซ่
จริงๆวันนี้ผมต้องร้องบิยอนเซ่เพลงนึง
โอ้ยก็ไม่น่าเกลียดนะ
พ่อกระรอกน้อยของแม่
ก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าโอเปร่าโอเปร่าเนี่ยจะสู้กับดีว่าเขาเรียกดีอะไรนะ
ดีว่า
ดีโวดีว่าได้ไหมเรื่องแรกที่อยากจะพูดเลยคือวันนี้ผมรู้สึกว่าตัวเองหล่อและดูดีที่สุดตั้งแต่เกิดมาเลยครับเรื่องชุดนี่นะครับโอ้โหไว้ใจ Finale Wedding Studio มากๆเลยขอบคุณมากๆที่ให้วันนี้ให้โอกาส
ดีมากอยู่ข้างผู้ชายนี่แบบว่ามันรู้สึกอบอุ่นยังไงก็ไม่รู้สามผู้ชูชื่อเนาะ
แนะนำตัวทีละคนละกัน
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อแบงค์ครับ
ครับสวัสดีครับชื่อกุลนะครับ
ส
วัสดีครับหลงลีครับ
น่ารักมากหลงลีอ่ะ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้แบบใส่ชุดเสื้อผ้าของฟินาเล่
หล่อมาก
เคยใส่อะไรแบบนี้บ้างไหม
โอ้จริงๆชุดไทยก็เคยนะแต่ไม่เคยแต่งแบบสวยงามแล้วก็เต็มขนาดนี้มาก่อนวันนี้นี่คือแบบนี่ชุดนี้เขาแบบวัดไซส์ตัดเฉพาะให้ผมโดยเฉพาะเลยนะ
ใส่ชุดนี้เป็นไงลูก
ผมก็เคยเดินกับฟินาเล่มาหลายครั้งครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติทุกครั้งเลยครับผมแล้ววันนี้ก็รู้สึก happy มากๆเพราะว่าเหมือนกับเป็นเจ้าบ่าวหลายๆคนเลยขาดก็แค่เจ้าสาวนี่แหละครับไม่รู้จะหาที่ไหนดี
เยอะไปหมดเลย
แม่มาแม่มา
รุ่นนี้มาไม่ใช่เจ้าสาวหรอกเท่าแก่นี้
ค่ะ
ไม่ทุกครั้งที่มานะคะกับงานฟินาเล่เนี่ยน้องหมูจะสวยตลอด
โอ้ไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าฟินาเล่เนี่ยเขาจะมี cutting แบบพิเศษ
ใช่ค่ะ
นะคะใครออกแบบผ้าไทยยังไงก็ตามเนี่ยแต่ต้องดูว่า cutting อ่ะจะเข้ารูปร่างของคนคนนั้นยังไงบ้างซึ่งบุ๋มเองอ่ะไม่เคยต้อง request เลยว่าขออันนั้นนะขออันนี้นะตามใจพี่ปลาและทำให้เราโดดเด่นทุกงานจริงๆค่ะ
คุณแม่คะสีนี่เด่นมาก
โดดเด่น
พี่ปลาเลือกให้หมดเลย cutting เขาจะคิดเองเลยว่าต้องแหวกอย่างนี้นะคือเขาจะเสริมแบบเหมือนกับพลางจุดด้อยของเราแล้วก็ส่งเสริมจุดเด่นของเราให้เราสวย perfect ที่สุดสำหรับงานนั้นค่ะ
สวยจริงๆแล้วหนูกับคนนี้เหมาะกันไหมคะแม่
ยังไงเขาให้สัมภาษณ์เรื่องงานไม่ใช่เรื่องไม่เรื่อง
เอาเหรอน้องหลง
ให้น้องหมูพูดถึงนะคะฟินาเล่พี่ปลาแล้วก็พี่เกค่ะ
โอ้ถ้าจะเป็นลูกค้าที่นี่นะคุณบอกเลยว่าสิ่งที่คุณฝันคืออะไรแล้วเขาจะเนรมิตให้ค่ะนี่คือฟินาเล่ค่ะ
โอ้โหน่ารัก นั่นดอกอะไรเสียบไว้อยู่ในรู ดอกใหญ่มากใหญ่จริงๆเลยยังไงคะ
เนี่ยยังไงเนี่ย
ค่ะดีใจจังเลยได้เจอ
ใจมาก
รู้สึกว่าศิลปินเซเลบเขาก็แบบว่าต้องติดตาม
นี่
เราสีเดียวกันเลยนะก็ต้องบอกว่างานนี้เป็นงานเรียกว่าเป็นงานประวัติศาสตร์ซึ่งตัวเราเองก็มีพี่ปาเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจก็เลยให้เกียรติพี่ปาโดยการเอาดอกไม้แห่งความรักสีฟ้ามาเป็นกำลังใจให้พี่ปาโดยเฉพาะเลยครับ
ป๋องซีเบตนะคะฝากถึงแบรนด์ฟินาเล่นิดนึง
ใช่ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่เมืองไทยคนไทยมาก็กว่าทศวรรษแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่สำคัญมีลายเส้นชัดเจนมีเอกลักษณ์ชัดเจนยังไงก็เป็นกำลังใจให้ฟินาเล่แล้วก็ทีมงานทุกๆคนรวมถึงลูกค้าทุกๆคนที่ติดตามฟินาเล่อยู่ก็ขอให้เหนียวแน่นแบบนี้ตลอดไปเป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ตลอดไปนานๆนะครับ
นี่
วันนี้มาทำพิธีกรทำไมสวยขนาดนี้คะคุณ
จริงๆแล้วเป็นพื้นฐานของผิวอยู่แล้วนะคะคือหน้าตาอย่างนี้อยู่แล้วแต่ก็คือว่าวันนี้เนี่ยมากับเพื่อนๆด้วยกันหลายๆคนนี่ไงเพื่อนๆเนี่ยพี่ป๊อปพี่ปุ้ยป้าหูตึงเหรอ
บอกว่าเพื่อนๆที่เขาเดินแฟชั่นโชว์
อันนั้นนะเขาเรียกว่าลูกๆหลานๆมาเป็นพิธีกรกับพี่บุ๋มแล้วก็กับพี่แมนวัฒนยูก็เป็นพิธีกรให้เขาตั้งแต่โอ้ยสมัยโบราณโบราณแล้วนะฮะจนทุกวันนี้เขายังเรียกอยู่ก็ต้องขอบพระคุณพี่ปลาด้วยวันนี้ห้ามบังนะคะชุดเครื่องเพชรค่ะมรกต6 ล้านนะคะบิวตี้เจมส์ค่ะค่ะเดี๋ยวขอไปข้างนอกก่อนนะคะ
ไม่และที่สำคัญวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวพาหลานชาย
ใช่
ด้วย
เป็นไงใส่ชุดแล้วเป็นยังไงลูกมีความรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่าตอนใส่แล้วรู้สึกเดินไปไหนรู้สึกมีแต่คนมองครับรู้สึกว่าชุดมันดึงดูดสายตาผู้คนได้มากชุดดีคนก็ดีด้วย
เรื่องนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเราไม่แก่ได้ยังไงดูสิ
ทำไม ลูกหลานโต
สวยมาก
สวยมากลูก
ยังไงคะ
ตั้งแต่หนูจำความได้หนูก็เจอป้าจุ๊บเลย
เป็นไงล่ะย้ำตอกย้ำ
ได้
เป็นยังไงบ้างลูกได้ใส่ชุดฟินาเล่
เป็นไงบ้าง
รู้สึกแพงขึ้นมาเลยค่ะ คือรู้สึกไม่เคยกลัวโดนลักพาตัวเท่าวันนี้มาก่อนเลยค่ะเพราะว่าทั้งเครื่องเพชรจาก Beauty Gem แล้วก็เสื้อจาก Finale นะคะ Wedding Studio ก็คือ7หลักบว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 ก
อุ้ยหล่อมาก
เจอ Superstar
สวัสดีค่ะ
คนนี้เปล่าที่เขาบอกเล่นละครช่อง7อ่ะ
ใช่
ใช่เล่นกับเธออ่ะ
เรื่องอะไรพูดเลย
พูดเลยพูดเลย
มนตราฟ้าฟื้นครับ
เล่นเป็นแฟนกันหรือเปล่า
ใช่ครับ
มากเลยอ่ะหล่อมาก
ทำไมน้องน่ารักอย่างเงี้ย
ฉันจะบอกว่าพี่เซียนนะหล่อมากธรรมดาก็หล่ออยู่แล้ว
ขอบคุณครับผมครับ
ไม่จะบอกว่าเรื่องนี้ถอดเสื้อหรือเปล่า
มีครับมีถอดเสื้อมีถอดเสื้อให้ชมได้ชมแน่นอน
โอ้โห
ขาวๆอะไรเงี้ย
โอ้โห
ไม่แต่วันนี้เห็นลุคพี่เซียนนะแต่งตัวแบบชุดไทยมาเดินแบบหล่อมากพี่แจงไม่เคยเห็นลุคนี้เลยเห็นแต่ถอดเสื้อ
คอยบอกแกต้อง
เปลี่ยนลุคบ้างเปลี่ยนลุค
คอยไปส่อง
เป็นลุคใช่ไหมเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่าแบบโหเนียบมาก
เนียบมาก
แล้วก็แอบตื่นเต้นครับเพราะเวทีเนี่ยยาวมาก
ๆแล้วเดินแบบเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วลูก
ก็ถ้าของฟินาเล่น่าจะเป็นครั้งที่3ครับ
โอ้นะ
แล้วชุดไทยแบบนี้ผ้าไทยแบบนี้
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ใช่
ใส่แล้วรู้สึกยังไงบ้างกับโหเนื้อผ้าขนาดเนี้ย
รู้สึกว่าน่าจะเป็นผ้าไหมครับใส่แล้วแบบรู้สึกว่าสบาย
สบาย
ใช่แล้วก็เนียบ
การดีไซน์เนาะแล้วก็น้องเซียนเนี่ยรู้จักแบรนด์ฟินาเล่มานานยังลูก
ก็รู้จักมาพอสมควรแล้วครับเพราะว่าอย่างฟินาเล่เนี่ยคือดังอยู่แล้วเกี่ยวกับชุดแต่งงานชุดไทยอะไรพวกนี้ครับก็มั่นใจเรื่องคุณภาพอยู่แล้ว
มาเจอเจ้าของงานเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ที่มาร่วมงานของฮาน่านะคะงานนี้เลยค่ะ
นี่เลยค่ะ
ค่ะ
จะบอกว่าเจอพี่ฮาน่าสวย
สวยมาก
มางานฟินาเล่วันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ต้องสวยค่ะ เพราะว่าพี่ปาเขาทำแต่สิ่งสวยๆชุดสวยๆมาให้ทุกคนนะคะ เราก็ต้องให้เกียรติเจ้าของงานก็แต่งเต็มที่เลยค่ะ
วันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับผ้าไทยงานไทยแฟชั่นโชว์ในร่มผ้าที่ยาวที่สุดเวทียาวมากเลย
ใช่ค่ะเพราะผ้าไทยของเราหน้าไทย
เป็นยังไงบ้างกับแบรนด์ฟินาเล่ค่ะ
เป็นฟินาเล่นี่คือเรารู้ตั้งแต่อ้อนแต่ออกยังไม่มีลูกไม่มีสามีเลย คือเรารู้เลยว่าคนในวงการนะ ใครไม่มีใครที่ไม่ใช้ชุดพี่ปลา
ดีแล้ว
ก็ขอให้ฟินาเล่เวดดิ้งสตูดิโอนะคะ อยู่คู่ไม่ว่าจะเป็นวงการบันเทิงดาราศิลปินคนดังหรือประชาชนทั่วประเทศตลอดไปนะคะ ขอให้ยั่งยืนแล้วก็เฮงเฮงปังปังๆนะคะ ไปประเทศไหนก็ให้ปังปังเพราะไม่ได้มีแค่เมืองไทยนะจ๊ะ โอ้โหฟินาเล่เขาไปถึงต่างแดนดังไปทั่วโลกนะจ๊ะ
เรื่องสัมภาษณ์แต่ผู้ชายนะเราเนี่ย น้องยุ่นน้องยุ่น
น้องยุ่นน้องยุ่น
โอ้ขอบคุณมากครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ใส่ชุดฟินาเล่เต็มองค์แบบเนี้ย
รู้สึกภูมิใจแล้วก็มีความมั่นใจมากๆเลยเพราะว่าชุดเนี่ยเท่มากๆเลยครับ
นี่หน้าน้องเขาหวานกว่าหน้าฉัน
มากเลยอ่ะ
หวานมากกับแบรนด์ฟินาเล่มานานยังคะลูก
รู้จักพี่ปานานแล้วก็รู้จักแบรนด์มานานแล้วด้วยครับก็ยินดีกับฟินาเล่ด้วยนะครับที่จัดงานหลาย ๆ ครั้งแล้วก็งานนี้เป็นงานที่ใหญ่มากๆเลยนะครับขอให้ฟินาเล่เนี่ยเติบโตแล้วก็มีงานปังๆแบบนี้เยอะๆเลยนะครับ
มาเจอนี่ขวัญใจของพวกเราน้องออกกา
ฉันมีน้องไอซ์อย่าง
มีคนใหม่แล้ว
นี่ผมแล้วเหรอ
ทิ้งผมแล้วเหรอเราเล่นละครด้วยกันไหม
อาสีอาสีอาสีของฉัน
จะบอกว่าให้น้องออกกาศพูดถึงเสื้อผ้าวันนี้นิดนึงของแบรนด์ฟินาเล่
ค่ะ
ก็จริงๆก็เดินกับพี่ปาฟินาเล่เนี่ยบ่อยมากครับ ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ตื่นเต้นคืองานอลังการทุกครั้งเลยเราก็ต้องเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ชุดนี้อลังการมาก เหยียบล้านทุกชุด
เหมือนเทพบุตรในนิยายขวัญใจพี่แจงเลยเนี่ย
แล้วตลอดพี่ไอซ์ป่ะพี่ไอซ์
ครับผม
พี่ไอซ์จ๋า
ชุดนี้ก็โอ้โห เดินผมเดินคนเดียว10 นาที คนอื่นเดินคนละนาทีเพราะว่าผมเดินจากวังหินไปโชคชัย4
มาหาฟินาเล่เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน
แล้วต้องมีออกัสทุกตลอดเลยไหมคะ
ต้องมีออกัสทุกครั้งครับ ใช่ครับฝากด้วยนะครับพี่ปา
น้องไอซ์ลูกน้องไอซ์จ๋า
ครับก็ขอให้ฟินาเล่อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆเลยนะครับ แล้วก็ขอให้โด่งดังระดับโลกเลยนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมเรียกไอซ์กับออกัสนะครับ
นี่
ทุกงาน
ออกัสต้องมีไอซ์
โดม
ครับสวัสดีครับ
จะบอกว่าเจอโดมทีไรต้องมางานฟินาเล่ต้องเจอโดม
ต้องเจอโดมอยู่แล้วนะครับ
ทำไมล่ะ
ใช่ก็คือปกติเรา มันไม่ค่อยได้มีลูกครึ่งใช่ไหมเดินชุดไทยแต่คือเรารู้สึกว่าเราเหมาะสมกับการเดิน ใส่ชุดไทยครับผม
หน้าฝรั่งใจหัวใจไทย
แล้วเล่าถึงการเดินแบบครั้งนี้หน่อยมาแตกต่างจากครั้งอื่นๆยังไง
ก็เวทีใหญ่กว่านะครับ ยาวกว่าก็มีแบบ A-time เยอะกว่านะครับ
เต็มที่นะโดม
เต็มที่ครับผม
กำลังจะเดินแล้วค่ะ ยังไงฝากด้วย
โดมนะจ๊ะ
ก็ฝากติดตามโดมแล้วก็ support โดมด้วยนะครับ
โอ้โห นี่สวยสมกับที่พวกเรารอคอยค่ะ
นางเอก
นางฟ้าของฉัน
ใช่สวยจริงอะไรจริง
สวยมากเลยลูก
แล้วยิ่งนะใส่ชุดของฟินาเล่นี่ยิ่งกลับกลายเป็นแบบว่าเลอค่ามาก
อยากใส่อย่างนี้บ้างความรู้สึกนิดนึงว่าใส่ชุดสวยขนาดนี้มันรู้สึกยังไง
เป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆชุดพี่ปลาทุกชุดอ่ะสวยมากๆอยู่แล้วค่ะแล้วก็แบบอลังการทุกชุดทุกปีอยู่แล้วที่นี่งานอย่างอันนี้ก็คือแบบที่ป้าบอกว่าปัก ทั้ง
สวา
ใช่
ใช่ค่ะ
detail แบบว่าแน่นมาก
ปักนะคะ
ใช่ค่ะ
เอาจริงๆคนใส่หวาดเสียวค่ะไม่ใช่อะไร
กลัวจะทำของเขาพังใช่ไหมคะ
ก็ขอให้พี่ปลานะคะประสบความสำเร็จแล้วก็ทำชุดสวยๆแบบนี้นะคะต่อไปเรื่อยๆนะคะก็ยังไงเราก็จะแบบว่าคอยติดตามชุดของพี่ปลาอยู่ตลอดเหมือนกันค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ว้าว
ทำไมคะเมื่อมิสเอิร์ธ มิสเอิร์ธมาเจอมิสอ้วน
อ้วน
นี่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยป้าบางอาจไปอยู่ตรงกลาง
ใช่
ดิฉันอายมากเลยอ่ะตายแล้ววันนี้มากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยให้คุณแม่พูดถึงฟินาเล่หน่อยดีกว่า
ใช่ค่ะ
ฟินาเล่จะเป็นสวยงามระดับโลกแล้วนะคะสร้างความชื่นหน้าชื่นตาให้คนไทยแล้วก็แฟนนางงามคนไทยรวมถึงวงการการแสดงคนไทยทุกคนแล้วก็แนวหน้าเซเลบริตี้ไทยแลนด์ทุกคนรู้จักฟินาเล่ค่ะพี่ปลานะก็เราก็ชื่นใจแล้วก็ชุดที่แม่น้องใส่ในทุกๆปีก็จะใช้ชุดของฟินาเล่ทุกปีเลยค่ะ
เรียกได้ว่าบนเวทีนี่ก็คือถ้าใช้ชุดฟินาเล่แล้วมันจะสง่างามโดดเด่นมากนะแม่เนาะ พี่ปาอย่างนี้ดีกว่าว่างานแฟชั่นโชว์วันนี้นะคะกับแฟชั่นโชว์ครั้งอื่นๆที่พี่ปาเคยจัดมาเนี่ยแตกต่างกันยังไง
ต้องบอกว่าคือภูมิใจนะครับทุกครั้งที่ทำชุดหรือว่างานแฟชั่นโชว์อาจจะเป็นไปได้ว่าเรารักจริงๆแล้วเราตั้งใจจริงๆแล้วก็ ครั้งนี้พี่ว่าน้องๆเดินได้แบบ ประจักษ์
สะพรึงเนาะ
ประจักษ์คือแบบว่าดูแบบโอ้
ขนลุก
ตาตึงครับแล้วก็ฝากฟินาเล่ด้วยครับผม
ถามท่านคณบดีดีกว่านะคะเกี่ยวกับแบรนด์ฟินาเล่ค่ะมีความประทับใจอย่างไรบ้าง
ด้วยความประณีตนะคะแล้วก็ความละเอียดเนาะเขาบอกว่างานเขาละเอียดมากมันแบบว่าทำด้วยความตั้งใจเนาะแล้วก็ความใส่ใจค่ะ
เราไม่ได้ทำธุรกิจเฉพาะชุดไทยจริงๆเราทำธุรกิจ cover หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งงานชุดไทยภาพถ่ายต่างๆนะครับรวมไปถึงการแนะนำ wedding planner ต่างๆนะครับผมฝากฟินาเล่ไว้ในดวงใจด้วย
โอ้โหงานเป็นไงคะอลังการงานสร้างจริงๆ
อลังการมาก
แล้วแม่ปุ้ยไปไหนอะเอ้าป้าปุ้ย
โอ้ย
เขาเสร็จ นี่หลักฐานคาตานะคะเขาให้มาทำงานนะคะพี่ปุ้ยค่ะมาแอบกินของเขาเนี่ยกินยังไม่พออีกเหรอ
กลับบ้านด้วยอ่ะ
นี่เอากลับบ้านด้วยเหรอ
กลับบ้านอ่ะไม่ของเขาอร่อยอ่ะ
แต่จะบอกว่างานวันนี้นะคะโอ้โหปลื้มปริ่มอลังการงานสร้างและที่สำคัญนะคะนายแบบแบบว่าโอ้โหสุดยอด
เขาเดินกันแบบสู้ตายขายประ
และชุดอลังการไหมคะ
อลังการ
เครื่องเพชรนี่เรียกได้ว่านะคะ
ต้องยอมแล้ววันนี้เราประมูลได้แบบว่ารายได้เนี่ยก็ช่วยเรื่องของการกุศลด้วย
ใช่ค่ะ
ที่สุดเลยค่ะ
ยังไงวันนี้นะคะสามซ้อล้อหมุนของเรานะคะ แบบว่าได้มาหมุนในงานของฟินาเล่นะคะเรียกว่าปลื้มปริ่มมากอิ่มบุญอิ่มใจ แล้วก็ดูแฟชั่นโชว์ที่แบบว่าดีไซน์เก๋ๆเสื้อผ้าสวยๆนะคะอ่ะแล้วคราวนี้นะคะเราสามคนก็ลาไปแล้ว
ใช่
จะไปหมุนที่ไหนเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวติดตามนะคะในรายการสามซ้อล้อหมุน สวัสดีนะคะ